สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีสาระนิดหนึ่งนะครับ ก็มาตัดผมให้ดู ตอนแรกก็จะตัดเองนะครับ แต่แม่บ้านบอกว่า ถ้าแกไม่อายก็ให้ลูก กลัวลูกเมียอายบ้างจะให้ตัดดีๆหน่อย เรื่องอายก็กลัวลูกเมียอายเนาะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็อยากจะตัดเองนะชอบ ตัดเองดีกว่า เอาไปหยอกเมียอีก โอ้ย ถือประกอบซะเนาะ ก็คือว่าบางทีเรามีสตอรี่อยากจะเก็บไว้ใน YouTube ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรเราเก็บไว้ดูนะครับ ถ้ามีคนดูก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ว่าอาจจะเป็นสาระนิดนึง ถ้าเราไปตัด ก็อย่างต่ำก็มี100อะครับ100ขึ้นแน่นอนครับ ตัดผมผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้100ขึ้นแน่นอน เราก็ตัดเองเอาแบตเตอเลี่ยนตัดขนหมา เอ้ยไม่ใช่ตัดขนคนนี่แหละครับ ตัดขนหมาก็มีต่างหากครับ ก็สั่งซื้อมาครับผมก็ถูกๆครับไม่เกิน500 บาท เอาราคาประมาณนี้ครับ มาตัดตามใจ ตามความรู้สึกที่เราอยากตัดบางทีมันก็จะมองมีความรู้สึกว่าถ้าเราไปร้านนะร้านเขาก็จะตัดตามทรงของเขา ซึ่งจริงๆแล้วเราคนคือตลอดอายุผมตัดผมมานี่ก็ผมรู้ว่าบางทีเขาก็ตัดตามทรง ซึ่งหัวของเรามันก็ไม่ได้ตามทรงผมที่เขากำหนดมันก็ไม่ตรงคอนเซปต์ความรู้สึกของเราตัดออกมาแล้ว คือไม่ได้พูดอย่างนั้นคือบางทีมันอาจจะไปกระทบกระเทือนกับคนส่วนมาก คือผมมีความรู้สึกว่าเรามันคนอีสานคนต่างจังหวัดคนภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นคือมีโหนกอะมีโหนกถ้าเราตัดรองทรงมันก็จะเอ็นแบบหนึ่งคนจะมองเหมือนมันก็ไม่ได้เหยียดอะไรนะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเชย เราต้องตัดให้มันตัดผมออกให้เข้ากับรูปหน้า ถ้าหน้า อันนี้ผมคิดเองนะ ไม่ได้ช่างนะ ผมคิดเองความรู้สึกคิดเอง ว่าถ้าเราหน้ามีโหนกมีอะไร เราก็ต้องตัดให้มันผมให้มันเข้ากับรูปหัว หัวเบี้ยว หัวโหนกอะไรก็ต้องตัดผมออกเยอะๆตรงช่วงนี้ ให้มันเข้ากับรูปหัว โครงหัว เอาคือจริง ๆ ให้หน้าเรียวๆอ่ะตัดให้หน้าเรียว ถ้าตัด รองทรงธรรมดามันจะเหมือนแบบว่าเหมือน หน้ากลมเหมือนซาลาเปาอะไรประมาณนี้มันก็จะนั้นผมอันนี้ผมก็บอกแฟนผมนะว่า เอาข้างๆออกเยอะๆ ให้หน้ามัน เป็น เอาประมาณ ทรงรูปยาปวดหายเนาะ <laughs> สมัยก่อน แต่ว่าหน้าเราไม่ให้หรอกแต่ว่า เราต้องเอาประมาณแบบคอนเซปต์ประมาณ หน้ายาวๆเข้าไว้เอาข้างๆออกให้หมดจริงๆ ประมาณนี้